ก็ห่อนหมอนอ
โห ร้อนตับแตกเลยค่ะ
พี่ชินแล้ว ที่จริงมันก็อยากเดินไปนู่นถ้าเดินไปนู่นแล้ว ไม่กี่ไข่มันสนิทกับไข่แตกเลย
อยู่ในแดดหลายวะ
ถ้าอยู่แอร์เย็นๆแล้วเวลาเดินออกมา
มันเหมือนจะเป็นไข้
ใช่
วันนี้อาอาจารย์เข้ามาเช็คเช็คชื่อแล้วก็ เอ่อแจ้งอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะปล่อยให้เราไปเคลียร์งาน เคลียร์งานส่ง ตามเพื่อนเข้ามาเช็คชื่อหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์จะเช็คชื่อเฉยๆวันนี้นะแล้วก็จะปล่อยให้เราไปเคลียร์งาน เคลียร์งานเดิมให้เสร็จ ตามที่อาจารย์ได้แจ้งในกลุ่มไลน์ไปแล้วว่า ใครขาดงานบทไหน ได้แจ้งไปแล้ว แล้วก็ เอ่อบางคนก็ทำมาแล้ว ส่วนบางคนก็ยังขาดงานอยู่ ยังค้างอยู่ ก็ให้รีบทยอยทำงานส่ง จริงๆว่าจะปิดคอร์สแล้วแต่ว่า สัปดาห์นี้เพิ่งสัปดาห์ที่สิบสอง ก็เลยอ่า สัปดาห์หนึ่งอาจจะเรียนไปสักหนึ่งหน่วย แล้วอีกคาบหนึ่งก็จะปล่อยให้ทำงาน ใช่ เขียนถึงบทที่แปด บทที่เก้าไม่ต้องทำ เอาแค่แปดหน่วยพอ เพราะว่าอาจารย์จะถ้าสอบไปภาคใช่ไหมของเรา มันเป็นแปดสิบยี่สิบ แปดสิบก็คือคะแนนเก็บ คะแนนเก็บงาน อ่า คะแนนมาเรียน คะแนน อ่า การแต่งตัวอะไรพวกนี้อาจารย์ก็จะพ่วงไปกับ อ่า การมาเรียน ถ้าใครมาเรียนเต็มก็ อ่า รับไปเลยยี่สิบคะแนน เพราะจริงๆคะแนนมาเรียน มาเรียนอ่ะ มันแค่สิบคะแนน แล้วทีนี้มันเป็นออนไลน์ เราไม่รู้เนาะว่า อ่า นักเรียนแต่งตัวยังไงมาเรียนอะไรแบบเนี้ย อาจารย์ก็จะบวกให้ ให้เลย ส่วนไอ้ เอ่อ สรุปแปดบทเนี่ย เอ้ย สรุป สรุป อ่า ตั้งแต่บทที่สองถึงบทที่แปดเนี่ย มันเป็นคะแนนช่วยสิบคะแนน ถ้าใครอยากทะ ใครอยากได้ อ่า สิบคะแนนก็ทำมาส่ง ไอ้ตัวนี้นะอาจารย์ไม่ได้บังคับนะ คืออาจารย์เน้น เน้นเลย หลักๆเลยก็คือคนที่ไม่ค่อยเข้ามาเรียน แล้วมันไม่มีคะแนนมาเรียนให้ อาจารย์ก็เลยแบบเน้นให้ทำ แต่ถ้าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครได้คะแนนเยอะอยู่แล้วก็อยากได้ อยากจะได้เกรดสี่ก็ ก็ทำมาส่ง ตัวนี้อาจารย์ไม่ได้บังคับ แต่ว่าทำถึงบทที่แปด ถึงบทที่แปดพอที่แรกว่าจะปิดคอร์สแล้วแต่คิดว่า มันยังไม่สมควรปิดหรือ หรือว่าเราติดงานเลยไหม เรามีงานเยอะไหม เรามีงานอะไรที่มันใหญ่ๆสำคัญสำคัญไหม ที่จะต้องทำส่งอ่ะส่วนของเราปวส ปวสสองเนาะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เท่าที่สอนมานี่ มีห้องเราที่ขาดน้อยมาก ห้องอื่นนี่คือแบบ บางห้องนี่มีไม่กี่คน แต่ว่ามาเรียนสามคนสี่คนแบบนี้ก็มี เข้า เข้ามาเรียนไม่ถึงครึ่งอ่ะ แล้วก็เกือบทุกวันด้วย แต่ของเรานี่ถือว่าดี เพราะว่า เอ่อ จำนวนในการขาดของแต่ละวันน่ะ น้อย มาเรียนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนอะอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่สอบคะแนนได้น้อย ถ้าอยากได้คะแนนส่วนส่วนนี้มาช่วยก็ทำมาส่ง บางคนแบบเออสอบได้สองได้สามอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า อ่า ปลายภาคก็คือเอาทั้งหมดตั้งแต่บทที่ สองสามสี่ห้าหก เจ็ด เอามาสอบปลายภาค จะสอบอ่ายี่สิบข้อยี่สิบคะแนน จะเอาในยี่สิบข้อในแต่ละบทนี่แหละมาออกเป็นปลายภาค อาจารย์ถึงได้ทำเฉลยให้ แต่ว่าสอบปลายภาคไม่มีเฉลยให้แบบนี้นะ และก็ สอบได้ครั้งเดียว ไม่มีแก้ตัว อันนี้นะยังยังมีแก้ตัวอยู่บางบางคนนะ บางคนทำมาประมาณสี่อัน ทำมาสี่อันนะ รอบแรกรอบสองก็ได้ศูนย์ นู่นแหละ รอบสามรอบสี่ รอบที่สี่ถึงจะได้สิบเต็ม แต่ถามว่าอาจารย์ทำให้สิบเต็ม ให้คะแนนสิบเต็มไหม ก็ไม่ เพราะว่าเราอาจารย์รู้ไงว่าแบบเออเรา เราไปดูคำตอบมาแล้วเราค่อยตอบ แต่ถ้าทำครั้งแรกได้เต็มสิบ อันนี้ฟุกไม่ฟุกก็อาจจะให้สิบ มีอยู่เต็มสิบ มีมีมีหลายคนอยู่ได้เต็มสิบบางบทอะ มีใครสงสัยเรื่องเอ่อการส่งงานไหม เผื่อว่าส่งงานแล้วอาจารย์ยังไม่เช็คคะแนนให้ อาจารย์ได้แจ้งไปในไลน์กลุ่มแล้วว่าใครขาดบทไหนบทไหน ถ้า เอ่อยังไงอะ คือมันก็มีเวลาว่างอยู่แล้วเนาะ ให้เราอ่ารีบทำส่งอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์เช็ค เช็คให้อยู่ เช็คให้ตลอด แต่ถ้า มันเป็นรอบดึกหมายถึงอ่าห้าโมงเย็นไปแล้วอะไรเงี้ย อาจารย์จะไม่ได้เช็คให้นะ เพราะว่า มันเป็นอ่าเลยเลยเวลาทำงานของอาจารย์แล้ว และที่สำคัญคืออาจารย์ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กกลับ เพื่อนใครยังไม่เข้ามาตามเพื่อนเข้ามาหน่อย เพราะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะปล่อยให้เราไปทำงานแล้ว เอ่อของของเราเนี่ยปวสสองทับหกและสองทับห้านี่ อยู่ในเกณฑ์ดีในเรื่องของคะแนนและก็เรื่องของการมาเรียน อยู่ในเกณฑ์ดี ไม่น่าจะต่ำกว่า สองจุดห้า จากจากที่ดูนะ เพราะว่า คนขาดเนี่ย ก็ไม่ได้มากแล้วหนึ่งคนที่ขาดน่ะไม่ได้ขาดบ่อย แล้วก็คะแนนคะแนนสอบเนี่ย ก็ได้อยู่ ไม่น่าต่ำไม่น่าจะต่ำกว่า สองจุดห้า เฉพาะห้องเรานะ วิชานี้ อ่าสองทับห้ายังยังขาดหลายคนอยู่ที่ยังไม่ได้เข้ามา อ่าคุณอานนท์คุณอานนท์อ่าลาสามสิบนาทียังไม่เข้ามาเลย อัตพลอัตพลก็ยังไม่ได้เข้ามา พัชรพลทนทาน อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามา อ่าพิสมัยพิสมัยเข้ามาหรือยัง เผื่อว่าอาจารย์ยังไม่เห็นชื่อเรา อาจารย์อาจจะยังไม่ได้เช็ค ชื่อให้ เพราะว่าพิสมัยไม่เคยขาดเลยพิสมัยเข้ามาหรือยัง เข้ามาเลขกดหนึ่งให้อาจารย์หน่อย เกตนิพา เกตนิพาเข้ามาหรือยัง อุ้มบุญ อุ้มบุญเข้ามาหรือยัง ใครที่เข้ามาที่อาจารย์เรียกเรียกชื่ออะกดหนึ่งให้หน่อย ที่ตาพาเข้ามาหรือยัง อรัญญา เอ่อ ห้องนี้น่าน่าจะเป็นอรัญญานะ เหลืออรัญญาคนเดียวที่ เอ่อค้างงานเยอะที่สุดเยอะที่สุดเพื่อน พี่สมัยน่าจะลาเนาะ เขาไม่ได้แจ้งอาจารย์เลย ปริชาติ ปริชาติเข้ามาหรือยัง แล้วก็เกตมณี เกตมณีเข้ามาหรือยัง อ๋อ เกตมณีเข้ามาแล้ว สงสัยอาจารย์จะมองข้าม เพิ่งเข้ามา อ่ะคุณอานนท์เสร็จแล้วเนาะธุระอ่ะ โอเค อ่า เราเหลือเวลาอีก เราเรียนคาบนี้ถึงบ่ายสองโมงยี่สิบ อาจารย์ขอหน่อยนะ คือถ้าอาจารย์ปล่อยแล้วอ่ะ คนที่ยังค้างงานอาจารย์อยู่อ่ะ รีบทำงานส่งอาจารย์หน่อย เพราะว่าอาจารย์รอเช็คอยู่ เพราะว่าถ้าอาจารย์กำหนดส่งอ่าที่สมุดอ่ะ ที่จดแล้วอ่ะ เพราะว่าถ้ากำหนดส่งปุ๊บเนี่ย งานพวกนี้คือ คือใครไม่ส่งก็ ก็ได้เท่านั้นนะ เพราะว่าให้เวลามามาเยอะแล้ว เพราะว่าอาจารย์ก็รอตรวจอยู่ทุกวัน เพราะอาจารย์ทำงานถึงห้าโมงเนาะ เอ่อเวลาสอน ก็ประมาณสี่โมง แล้วมันยังเหลือเวลาอีก เหลือเวลาตรวจอยู่เป็นชั่วโมง อาจารย์ก็จะเข้าตรวจของเราทุกวัน หรือถ้าใครทำส่งแล้วก็แจ้งอาจารย์หน่อยในไลน์กลุ่มว่าส่งงานแล้ว ส่งงานย้อนหลัง อ่า พี่สมัย อ่า เป็นลาเลยกันเนาะ ไฟดับ อรัญญากับทิติมานี่จะเข้ามาไหมนี่ อุ้มบุญ เกนิพา และก็พัชรพล อัตพล จะเข้ามาไหม ถ้าไม่เข้ามาอาจารย์จะอ่า จะได้เช็คขาดให้ แล้วก็จะปล่อยให้เราไปอ่าเคลียร์งานส่ง อ่าสองทับหกสุจิวัน แล้วก็ปาวิทย์ปาวิทย์นี่ขาดบ่อยมากเลย สองทับหกก็ยังเหลือประวิทย์คนเดียวที่ยังส่งงานไม่ครบ ส่วนคนอื่นก็ส่งงานครบแล้ว อันนี้อัปเดตล่าสุด เพราะว่า ก่อนที่จะมาสอนเราอาจารย์ไปเช็คอีกรอบนึงแล้วว่ามีมีใครส่งย้อนหลังบ้าง ส่วนหนึ่งทับอ่าปวสสองทับห้านี่ ก็ยังเหลือเจษฎาพร เกศนิพา อุ้มบุญ อรัญญา และก็ปริอ่าปนัชชิตา อ่าพัชระพัชรพล อาพัชรพลส่งงานครบแล้ว เหลือห้าคน ปวสสองทับห้าเหลือห้าคนที่ยังเคลียร์งานไม่ครบ อ่าปนัด ชิตาส่งแล้วเนาะโอเค แคปส่งให้อาจารย์หน่อยได้ไหมแคปส่งในไลน์กลุ่มให้หน่อย กดดูกดดูคะแนนให้ด้วยนะ กดเข้าดูคะแนนให้หน่อย แล้วก็อารัญญาตอนนี้เหลืออารัญญาคนเดียวที่ยังขาดงานเยอะมากเลย ส่วนคนอื่นก็เหลือแค่บทที่เจ็ด เจษฎาพรก็เหลือแค่บทที่เจ็ดแล้วก็เกศนิพา เจ็ดอุ้มบุญเจ็ด ส่วนคนอื่นก็เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ในสมุดสำหรับใครที่อยากได้คะแนนเพิ่ม อ่าโอเคปานันชิตาเรียบร้อยแล้ว อ่าสรุปแล้ว อ่า อัตพลเกศนิพาอุ้มบุญ ทิติมาแล้วก็อารัญญาหนีไม่เข้าใช่ไหมอาจารย์จะได้เช็คขาดเพราะว่าอาจารย์จะปล่อยแล้วให้เราไปทำงานส่งยังเหลือเวลาอีกสี่สิบนาทีใช่ไหม เหลือเยอะอยู่นะ ถึงบ่ายสองโมงสี่สิบ อาเจษฎาพลก็ เจษฎาพลก็ส่งแล้ว โอเคตอนนี้เหลืออยู่ ตอนนี้เหลืออยู่สามคนปวสสองทับห้า เหลืออีกสามคนที่ยังค้างงานสองทับหกเหลือประวิตรคนเดียว มีใครจะสอบถามอะไรไหมถ้าไม่มีอาจารย์จะปล่อยแล้วให้เราไปเคลียร์งานส่งส่วนคนที่ยังไม่เข้ามา ก็ขอเป็นเช็คขาดแล้วกัน มีใครจะถามอะไรไหม ชยากรชยากรนี่เช็คให้แล้วจะถามอะไรไหมชยากรเพราะว่าอาจารย์เช็คชื่อให้เราแล้วอาจารย์เห็นอยู่ อ่าถ้าไม่มีอะไรก็ อาจารย์ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณนักศึกษาอ่าทั้งหมดตอนนี้ที่กำลังชมอยู่สี่สิบสามคนขอบคุณมาก อ่าอุ้มบุญอุ้ม อาจารย์กำลังจะปล่อยอุ้มบุญอุ้มบุญเคลียร์งานส่งด้วยนะอุ้มบุญบทที่เจ็ดบทเดียว อุ้มบุญกับเกศนิพา บทที่เจ็ดบทเดียวนะเหลือบทเดียว หลังจากอาจารย์ปล่อยแล้วก็ทำส่งเลยนะอาจารย์จะได้อ่ารีบ อ่า เช็คคะแนนให้เรา โอเคเนาะมีใครจะกำลังจะเข้ามาอีกไหม กำลังจะกดปิดไลฟ์พอดีอุ้มบุญเข้ามา เกือบไม่ทันแล้ว อ่าถ้าอ่าอาจารย์ก็ขอปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณนักศึกษาที่เข้ามาเรียนมากๆเลย